วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 คณะสงฆ์อำเภอทองผาภูมิมีการสอบนักธรรมชั้นตรีสนามหลวงในวันที่ 3 ก็คือวิชาพุทธประวัติและศาสนพิธี ปรากฏว่าทีมงานวิทยากรวัดท่าขนุนเก่งสุดๆ เก่งข้อสอบ 10 ข้อออกทั้ง 10 ข้อ ความจริงเมื่อวานนี้ข้อสอบ 10 ข้อในวิชาธรรมวิภาคก็ออกตรง 7 ข้อ แต่ด้วยความที่ว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ต้องการคำอธิบาย จึงกลายเป็นเรื่องยากสำหรับพระใหม่ ต่อให้เก่งข้อสอบถูกก็ไม่แน่ว่าจะตอบได้ทั้งหมด คราวนี้ในส่วนของการเก่งข้อสอบนั้นถ้าไม่จำเป็น อย่าทำเลยจะดีกว่า เนื่องเพราะว่าถ้าไปเจอคนขี้เกียจก็จะไม่อ่านตำรา อาศัยแค่เก่งอย่างเดียวซึ่งถ้าพลาดคือสอบตกเลย ทุกวันนี้เหตุหนึ่งที่การศึกษาของคณะสงฆ์เราไม่ว่าจะแผนกนักธรรมหรือว่าแผนกบาลีตกต่ำลงก็เพราะการเก่งข้อสอบ ทำให้ศึกษาได้ไม่ครบถ้วน ถ้าออกไม่ตรงเก่งก็คือเสียเวลาเป็น1 ปี ถ้าเป็นรุ่นที่กระผมอาตมภาพเรียนอยู่เมื่อ 40 ปีก่อนโน้น ท่านใช้คำว่าบังคับท่องแบบ ก็คือต้องท่องได้ทั้งเล่ม ออกตรงไหนเราก็จะตอบได้ แต่คราวนี้เมื่อเรามายุคหลังๆไม่ใช่ว่าความจำเสื่อมลง แต่ว่าความขี้เกียจมีมากขึ้น ก็เลยไม่ค่อยที่จะศึกษาอะไรให้ครบถ้วนรู้แบบงูงูปลาปลา ถ้ารู้แบบเป็ดก็ยังดีเพราะว่าเป็ดบินก็ได้ เดินก็ได้ ว่ายน้ำก็ได้ดำน้ำก็ได้ เพียงแต่ว่าเป็ดนั้นไม่เก่งจริงสักอย่างเดียว แต่ถ้ารู้แบบงูงูปลาปลาก็คือผิดผิดถูกถูก เอาดีไม่ได้สู้รู้แบบเป็ดยังจะดีกว่า คาดว่าคณะสงฆ์อำเภอทองผาภูมิก็คงต้องพึ่งพาอาศัยทีมวิทยากรวัดท่าขนุนต่อไปอีกนานแสนนาน แต่ว่าเรื่องที่อยากพูดวันนี้ไม่ใช่เรื่องของการสอบนักธรรมชั้นตรีสนามหลวง แต่เป็นเรื่องที่ถ้าท่านทั้งหลายสังเกตจะเห็นว่า กระผมอัตมภาพส่งเวลาเจริญพระกรรมฐานในเสบียงบุญเข้าไปในกลุ่มไลน์ ถ้าทุกท่านสังเกตจะเห็นว่าจำนวนชั่วโมงมากเป็นพิเศษ เนื่องเพราะว่าใกล้ถึงเวลาอดอาหารประจำปีแล้ว ก็คือเว้นพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันสอบอีกหนึ่งวัน วันมะรืนก็คือวันที่ 5 6 และ 7 ตุลาคม กระผมอัตมภาพก็ต้องเข้ากรรมฐาน3 วันต่อเนื่องกัน แล้วออกมารับบาตรเทโวในช่วงเช้าวันที่ 8 และรับกฐินสามัคคีในช่วงบ่ายวันที่ 8 เช่นกัน ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าในเรื่องของกรรมฐานแม้ว่ากระผมอาตมภาพจะฝึกฝนมาขนาดไหนก็ตาม ยังต้องมีการซักซ้อมอยู่เสมอ หลายท่านที่ช่างสังเกตก็จะเห็นว่าแม้แต่เวลาทำวัด กระผมอาตมภาพก็อ่านหนังสือไปด้วย แล้วทำไมเรื่องของทำวัดผิดถูกอย่างไรถึงได้รู้ อย่างเมื่อครู่นี้เสียงออกไม่ดังลั่นเลยอัจเฉวะกิจเมตพัง น่าจะเข้าใจว่าผิดตรงไหน เพราะว่าตัวนี้มันเป็นการใช้ตัวสะกดและตัวตามตัวเดียวกันวรรคเดียวกัน ใครได้เรียนบาลีก็จะรู้ ว่าถ้าตัวสะกดและตัวตามไม่ใช่วรรคเดียวกันก็แปลว่าบาลีคำนั้นผิด แต่ว่าจะมีวรรคเดียวกันก็คือเรียงตัวสะกดอย่างเช่นว่าจะฉะสะกดด้วยจอจานตามด้วยชอชิง หรือว่าสะกดตัวเดียวกันด้วยตัวตามตัวเดียวกันอย่างเช่นอัจฉะเป็นต้น การที่เราแยกจิตทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันจัดว่าเป็นกีฬาสมาธิ ทำให้เราไม่เบื่อไม่หน่ายในการปฏิบัติธรรม ไม่อย่างนั้นถ้าตั้งหน้าภาวนาอย่างเดียว พอถึงเวลาสมาธิทรงตัวเต็มแล้วก็มักจะคลายตัวออกมา แล้วท่านทั้งหลายก็ไปทางวิปัสสนากันไม่ค่อยจะเป็น ก็จะเจอเหตุการณ์ประมาณว่าถึงเวลากิเลสก็เอากำลังสมาธิไปใช้ ทำให้เราฟุ้งซ่านไปในด้านรักโลภโกรธหลงรุนแรงมากเพราะได้กำลังสมาธิไปเสริม จะว่าไปแล้วกระผมอาตมภาพก็ต้องนึกกราบเท้าขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุงทุกครั้ง เนื่องเพราะว่าถ้าไม่ได้หลวงพ่อท่านช่วยเคี่ยวเข็นให้ กระผมอาตมภาพก็คงทำไม่ได้อย่างทุกวันนี้ เนื่องเพราะว่าท่านบังคับให้เข้าสมาธิตามปกติ เมื่อคล่องตัวแล้วก็เข้าสมาธิตั้งเวลา มีการเข้าฌานสลับกัน ถ้าหากว่าท่านไม่ได้บังคับและกระผมอาตมภาพไม่เอาก็คงจะอยู่สภาวะเดียวกับพวกท่าน ก็คือสมาธิทรงตัวบ้างไม่ทรงตัวบ้าง แต่ถ้าหากว่าเราซักซ้อมในการกำหนดเวลาเข้าสมาธิบ่อยๆ แล้วค่อยๆเพิ่มระยะเวลาขึ้นไป เราก็จะสามารถทรงสมาธิได้เป็นวันเป็นเดือนเป็นปี เพียงแต่ว่าถ้าเผลอเมื่อไรก็หลุด แล้วกลับเข้าไปไม่ทันก็จะโดนกิเลสลุมตีตายอยู่ตรงนั้นเอง หรือว่าการเข้าสมาธิแล้วแยกจิตทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน ในยุคที่อยู่วัดท่าสุงพอดีว่าเพื่อนฝูงจำนวนหนึ่งก็ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติเช่นเดียวกัน จึงมีพยานเป็นจำนวนมาก นั่นทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเห็นว่ากระผมอาตมภาพภาวนาไปด้วย นับลูกประคำไปด้วย อ่านหนังสือไปด้วย บางทีก็ทำงานทำการต่างๆไปด้วย ซึ่งจะว่าไปแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะจัดอยู่ในอิริยาบถและสัมปชัญญะในมหาสติปัฏฐานสูตร ก็คือเราจะเคลื่อนไหวในอิริยาบถใหญ่หรืออิริยาบถย่อยก็ต้องกำหนดรู้ตามไปด้วย แล้วพวกเราก็มักจะถนัดแค่นั่งสมาธินิ่งๆ พอขยับไปทำอย่างอื่นสมาธิก็หลุดหมดเพราะขาดการฝึกฝน แม้กระทั่งช่วงทำวัดเช้าที่เราออกจากกรรมฐานแล้วต่อด้วยทำวัดเลย เมื่อเราส่วนใหญ่ก็สมาธิหลุดเกลี้ยงตอนทำวัดนั่นเอง ถ้าหากว่ารู้จักประคับประคองรักษากำลังสมาธิเอาไว้และทำวัดไปด้วย ซักซ้อมบ่อยๆกำลังของพวกเราจะมั่นคงขึ้นไปเรื่อย เพราะว่าเป็นการทรงสมาธิขณะที่ทำงานอื่นไปด้วย จะทำให้กำลังสมาธิของเรามั่นคงหนักแน่น ไม่หลุดไปไหนง่ายๆไม่ใช่แค่ขยับตัวลุกจากที่นั่งก็หลุดหมดแล้ว เรื่องพวกนี้เราควรที่จะฝึกฝนเอาไว้เพราะว่าเป็นคุณแก่ตัวเองทั้งสิ้น สมาธิจะว่าไปแล้วคุณประโยชน์ใหญ่ก็คือสามารถระงับกิเลสได้ชั่วคราวและเป็นกำลังในการตัดกิเลสให้เด็ดขาด ทุกท่านจะสังเกตว่าถ้ากำลังสมาธิไม่ถึงปฐมฌานละเอียดจะไม่มีกำลังตัดกิเลสในเบื้องต้น ดังนั้นต่ำสุดพระโสดาบันจึงต้องมีสมาธิระดับปฐมฌานละเอียดขึ้นไป ถ้าสามารถทรงฌานสี่ได้ยิ่งดี ไม่เช่นนั้นแล้วกำลังในการตัดสินใจก็ไม่เพียงพอกำลังในการตัดกิเลสก็ไม่เพียงพอ ท่านทั้งหลายอาจจะถามว่าแล้วพระอริยเจ้าที่เป็นสุขวิปัสสโก ท่านจะสามารถทรงฌานแบบนี้ได้หรือไม่ ต้องตอบว่าท่านทรงฌานแบบนี้ได้ทุกรูป ทุกองค์ ทุกคน แต่ว่าบางทีท่านก็ไม่รู้ตัว เพราะว่าสุขวิปัสสโกส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปทางวิปัสสนาภาวนา ก็คือใช้การพิจารณาในการตัดกิเลส ถ้าท่านรู้จักพินิจพิจารณาก็จะเห็นว่าการตัดกิเลสนั้น พอเราพิจารณาลึกเข้าไปเรื่อยลึกเข้าไปเรื่อยจิตจะดิ่งเป็นสมาธิขึ้นมาเอง แต่ท่านที่เป็นสุขวิปัสสโกส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่รู้ตัว มารู้ตัวอีกทีกลายเป็นพระอริยเจ้าไปแล้ว ดังนั้นเรื่องพวกนี้ถ้าหากว่าเราซักซ้อมเอาไว้มีคุณแก่ตัวทั้งสิ้น นอกจากจะพาตัวเองให้พ้นจากเงื้อมมือกิเลสแล้ว อยู่ที่ไหนเราก็เป็นหลักให้กับที่นั่นได้ โดยเฉพาะท่านที่กำลังใจยังอ่อนอยู่ เพราะว่าปกติกำลังใจของคนนั้นแบ่งหยาบๆได้3ระดับ ระดับแย่ที่สุดก็คือ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ ระดับที่สองช่วยเหลือตนเองได้แต่ช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ ต้องถึงระดับที่สามก็คือช่วยเหลือตนเองได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย ซึ่งนักปฏิบัติธรรมที่ดีควรจะเป็นเช่นนั้น โดยเฉพาะพระภิกษุสามเณรที่เราต้องเป็นที่พึ่งของชาวบ้านเขา จะไปเอาตัวรอดคนเดียวแบบที่บางส่วนเขาตำหนิเราว่าเป็นหินยาน ก็คือญาณหยาบๆเล็กๆเอาแต่ตัวเองรอดคนเดียว สู่มหายานคือญาณใหญ่ที่ช่วยแบกชาวบ้านเขาไปด้วยไม่ได้ แต่ว่าเรื่องพวกนั้นมันอยู่ที่วาทะในการข่มกันของบรรดาบุคคลสมัยก่อน เนื่องเพราะว่าถ้าหากเป็นบุคคลที่มีภาระงานอยู่ตามบุญสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์ เมื่อบรรลุมรรคผลแล้วไม่มีใครอยู่ได้คนเดียว มักจะได้รับคำสั่งจากพระหรือครูบาอาจารย์ให้ทำโน่นทำนี่เพื่อส่วนรวมอยู่เสมอ ไม่ได้แปลว่าบรรลุแล้วจะไปได้เลย ยกเว้นบางท่านที่มาแบบไร้บุญไร้กรรมสัมพันธ์กันจริงๆ ได้อย่างนั้นบรรลุมรรคผลแล้วท่านมีสิทธิ์ที่จะเข้าพระนิพพานเลย อย่างที่มีพระอยู่รูปหนึ่งจากจังหวัดราชบุรี ท่านยังอายุไม่มากแค่37 ปี ก็คือบวชมาได้แค่17 พรรษา ใช้คำว่าแค่17 พรรษา พวกท่านพรรษาเดียวก็จะตายแล้ว แต่ว่าเมื่อท่านเข้าถึงมรรคผลนิพพานแล้ว พิจารณาตั้งแต่ต้นยันปลายไม่มีภาระในเรื่องของบุญสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์กับใคร ท่านจึงไปลาหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุงเพื่อขอเข้าพระนิพพานเลย ก็คือไม่อยากแบกร่างกายไปอีกหลายปี แล้วทำไมต้องไปลาหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุงก็ปล่อยไว้เป็นการบ้านให้ท่านทั้งหลายคิดกันต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้